วันอุ้ยหนาวเย็น กอดหน่อยกอดหน่อยคนว่าขันเพื่อนหนาวกอดหน่อยกอดหน่อยเอ้า
ล้างมือก่อนทานอาหารหรือ
น้องจ๋า คุณยายบอกแล้วไงลูกยายบอกให้ตั้งไว้ไงเวลาหนูอิ่มแล้วหนูเอามาให้ยายก็ได้หนูไม่ต้องทิ้งทำไมหนู
มาเริ่มกันเลย
ทำไมลูกบอกไม่ฟัง อืม เขาทำอะไรกันนะลูก เฮ้ย เขามาหาหมอ ฮะ ตาหล่นเลย โอ้คุณหมอดึงไส้ออกมา
อี อุ้ย ต่อไป
โอ้ย ต่อไป เอาสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เหรอ
อยากกินสตรอเบอรี่พี่น้องเอ้ยหลานข่อยไปหาบิ๊กซีแดนเดียว น้องเพชรเก่งมากขึ้นเก่งเก่งขึ้นมากค่ะพี่น้องกล้าแสดงออก กล้าทุกอย่าง
เสร็จแล้วเอาล่ะลุกขึ้น เย้
จริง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 อะจริงจริงจริงอะจริงจริงดอกไม้ของยายดอกไม้ของยาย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 กัดอะไรกัดอะไรคะกัดอะไรอย่ากัดยายยางมัดผมยายมันสกปรกลูกไม่เอานะคะไม่เอานะคะคุณลูกขาเฮ้ย
คริสเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ยีราฟเหรอลูก ยีราฟเล่นน้ำอย่านะ
นี่ จะทำอะไรนะหนูจะต้องใส่แว่นว่ายน้ำก่อนนะ
ใส่แว่นก่อน เห็นไหมว่ายน้ำต้องใส่แว่นก่อนนะ
แล้วก็ต้องใส่เสื้อชูชีพด้วย
ต้องใส่เสื้อชูชีพด้วย
เข้าใจไหมหนูจะได้ไม่จมน้ำไงล่ะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
และสิ่งสุดท้ายห้ามว่ายน้ำถ้าไม่มีพ่อกับแม่เข้าใจนะจ๊ะเย้
ใส่เสื้อชูชีพ อ่านั่นเห็นไหม ห้ามว่ายน้ำถ้าไม่มีพ่อกับแม่เข้าใจไหมเฮ้ยลงไปแล้วลงไปแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยวยายพาไปเล่นน้ำเอ้ย หนูต้องใส่เสื้ออย่างเงี้ยลูกเห็นไหม
ไปเล่นเกมกัน
อ่ะ เฮ้ยโยนโยนลูกโยนได้ไหม
เย้
อ่าเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเขาทำกันเห็นไหมเขาว่ายน้ำเห็นไหมเขาใช้ขาตะกะทีนี้เสร็จแล้วไปห้างกันแล้วไปซื้ออะไรนะ ไปซื้อของเล่นกันอีกแล้ว เฮ้ย
โอเคแล้วค่ะแม่
หนูเอาที่จริงอ่ะเอาเต็มรถเลยทีนี้พอแม่ห้ามเขาก็เก็บของออกเห็นไหมเขาบอกง่ายไหมพี่น่ะ
โอ้ ฮ่า
อืม เขาไม่ได้บอกยากเหมือนหนูเลยหนูหยิบเอาหยิบเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หนูจะต้องใส่เครื่องป้องกันก่อนนะหมวกกันน็อก
เห็นไหม
โอเคเรียบร้อยทีนี้ก็ใส่กันลม ตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมใส่
ยายมัดผมก่อนเอาคนนี้กัดโอ้ยบอกคนหนึ่งคนหนึ่งกัด <laughs> อย่ากัดนะ
ไอติมนี่นะ สวัสดีก็สวัสดี ไอศครีมจ้า
กัดนะยาย ไอศครีมเห็นไหมยายจะพาไปซื้อไอศครีม
ได้เลยอันนี้ของหนูนะ
ไปไหมลูก
ฮะเราจะต้องล้างมือก่อนนะ
ถ้าใครบอกง่ายยายพาไปเลย หนูต้องเป็นคนว่านอนซ้อนง่ายนะจ๊ะ
ใช้เจ้านี่เลยนะ
นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
เรียบร้อย ใช่แล้ว
โอ้ยไอจีมอีกแล้วไอศครีม
จุดจุด
อ๋อดูดูดู หิวไหมหิวไหมลูกหิวไหม
จุดจุด
โอ้ตูดตูดตูดเป็นอะไรลูกตูดเป็นอะไรยายดูสิ
จุด
ตูดเป็นตูดตูดเป็นตุ๊ดอะตูดเป็นตุ๊ดเป็นตุ๊ด
แม่
ไหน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 ว่ามันจะตื่นหมดดาดสิเนาะบัดนี้เนาะ ตูดอ่ะ สงสัยเราเด้อบัดนี้
รู้แล้วล่ะ
โอ้ย
เฮ้ยคริสไปไหนลูก จับได้แล้ว ถ้ามาหาแม่เร็วเข้าถ้าเกิดว่าเราจะไปทะเลแล้วก็อย่าลืมร่มหมวกแว่นตาแล้วก็ครีมกันแดด
ยายดูก่อน ไม่เข้า ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรค่ะ
ใช้ร่มสิจ้าใจเด็ก
สำลีเข้าเฉยๆยายออกให้แล้วไงสำลีเข้าอ่ะ
จุด แม่